การก่อตั้งสำนักงานพระสอนศีลธรรม อันเกิดจากว่าทางรัฐบาลได้ไว้วางใจมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้ดำเนินการโครงการพระสอนศีลธรรม ในโรงเรียน โครงการนี้เนี่ยจะทำให้คณะสงฆ์ไทยเกิดความเข้มแข็งคำว่าเกิดความเข้มแข็งมีอยู่สองด้าน ด้านที่หนึ่งคือพระสงฆ์มีความรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ในการเป็นผู้เผยแผ่คือสอนธรรมะมากขึ้นประการที่สองต้องการให้พระมีวิธีการในการเรียนการสอนที่น่าสนใจ ในการทำงานของสำนักงานพระสอนศีลธรรมเนี่ยจำเป็นจะต้องมีแผนยุทธศาสตร์มีแผนที่การเดินทางในการทำงาน เพราะหนึ่งภารกิจทางด้านงบประมาณมีเยอะสองภารกิจนี้เกี่ยวข้องกับพระสอนศีลธรรม ซึ่งพระสอนศีลธรรมนั้นเป็นพระที่ท่านอยู่ตามจังหวัดต่างๆ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับงบประมาณจัดสรรมาเพื่อการนี้ เพราะฉะนั้นสำนักงานพระสอนศีลธรรมชัดเจนว่าเป็นพลังขับเคลื่อนในการสอนศีลธรรมในสถานศึกษา โดยมีแผนยุทธศาสตร์มีกลยุทธ์มีกิจกรรมมีตัวโครงการและมีตัวชี้วัดที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำงานอย่างนี้จึงจำเป็นจะต้องจัดแรงจัดอุปกรณ์หาผู้ที่สนับสนุนทำการใหญ่ ให้พระ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปเนี่ยที่กระจายอยู่ทุกจังหวัดให้ท่านมีความเข้มแข็งและใช้วิธีการสอนศีลธรรมให้มันทันสมัยเพราะฉะนั้นดังที่อาตมาภาพได้กล่าวเนี่ยคืออยากจะให้พระสงฆ์ไทยเกิดความเข้มแข็งโดยช่วยกันทำหน้าที่สอนศีลธรรมในสถานศึกษา และในการสอนนั้นอยากให้ท่านมีวิธีการสอนที่ทันสมัยสามารถนำธรรมะเข้าถึงจิตใจกับเด็กๆได้โดยเด็กเรียนธรรมะไม่เบื่อ ตั้งแต่มีโครงการพระสอนศีลธรรมเข้ามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยการส่งไม้ต่อจากกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ ก็ถือว่าโครงการนี้ผ่านคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นได้อนุมัติงบประมาณเพื่อที่จะให้มีโครงการพระสอนศีลธรรมโดยอาราธนา พระเข้าไปสอนศีลธรรมในสถานศึกษา เพราะการศึกษาสังคมเปลี่ยนไป เด็กเยาวชนห่างวัดมากขึ้น โรงเรียนกลายเป็นศูนย์กลางในการที่จัดการศึกษาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือเรื่องคุณธรรม เมื่อศูนย์กลางในการพัฒนาคนเปลี่ยนไป พระก็จะต้องตามไปสอนลูกหลานของตัวเองในสถานศึกษาหรือในโรงเรียน พระเลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมท้องถิ่น การท้องถิ่นจะพัฒนาได้ก็ด้วยบวร บ้านวัดโรงเรียนประสานงานช่วยกันจัดการศึกษาดูแลลูกหลานของตัวเองให้มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นพระก็ได้ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเรื่องการศึกษาของสถานศึกษา เพราะฉะนั้นพระในโครงการพระสอนศีลธรรมเนี่ย จึงเป็นพระสงฆ์ที่อยู่ในท้องถิ่นอยู่ในท้องที่ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดท่านช่วยทำการศึกษาในละแวกใกล้วัดชุมชนวัดเกิดความเข้มแข็ง เด็กต้องมีมารยาทชาวพุทธเด็กต้องมีวิธีการเข้าถึงพระพุทธศาสนา โดยถูกต้อง อย่างน้อยเด็กจะต้องมีศีลห้า และเด็กสามารถที่สมาทานแปลว่ารับศีลห้าหรือรักษาศีลห้าด้วยตัวเองได้ ประการต่อมาเนี่ยเด็กสามารถที่จะใช้ธรรมะไปใช้ในวิถีประจำวันได้ เช่นเขาสามารถที่จะมีสติมีสมาธิมีปัญญารักษาตน เมื่อเรามีพระสอนศีลธรรมเกิดขึ้น เด็กมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป รู้จักไหว้รู้จักขอบคุณขอบใจขอโทษรู้จักรับผิดชอบหน้าที่นี่บ้านได้ประโยชน์และ จากพระสอนศีลธรรม สองวัดได้ประโยชน์และได้พุทธศาสนิกชนที่มีคุณภาพ โรงเรียนได้ประโยชน์จากการเรียนการสอนเรื่องศีลธรรมเว้นห่างไกลจากอบายมุข กลายเป็นว่าพระรูปหนึ่งเนี่ย ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นการพัฒนาพระสอนศีลธรรมทางสำนักงานพระสอนศีลธรรมพยายามกระตุ้นให้พระนั้นรับผิดชอบสังคมและเมื่อพระท่านมีวิธีการสอนเรื่องพุทธศาสนาที่เข้าถึงคุณค่าเด็กสามารถเรียนรู้ธรรมะด้วยฉับไวและเห็นว่าธรรมะเป็นเรื่องเดียวกับชีวิตไม่ใช่เรื่องที่แปลกแยกไปจากชีวิตก็พลอยทำให้วัดหรือพระสงฆ์เนี่ยได้มีคุณค่าเพิ่มในฐานะเป็นครูของสังคมเพราะฉะนั้นโครงการนี้เกิดผลกระทบต่อบวรบ้าน วัดโรงเรียนอย่างแน่นอน สำหรับพระสอนศีลธรรมที่ทำหน้าที่ในสถานศึกษาหรือโรงเรียนต่างๆกระผมก็ขอให้กำลังใจกับทุกรูปในฐานะที่เป็นสาธมิกและเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรพุทธศาสนาได้มีความสำนึกในฐานะที่เป็นพุทธบุตรลูกพระพุทธเจ้าสิ่งที่สำคัญหน้าที่ของเรา นั่นคือการเผยแผ่ธรรมะการสอนธรรมะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ถ้าหากว่าทุกรูปได้กระทำอย่างที่สุดแล้วควรปลาบปลื้มใจในฐานะที่เป็นพุทธบุตรรูปพระพุทธเจ้า เพราะการสร้างชุมชนหรือสังฆะในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ใช้วิธีนี้แหละวิธีการเทศน์วิธีการสอนเอาเรื่องราวดีๆที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยเอาไปเทศนาหรือไปเปิดเผยจนกระทั่งเกิดสังฆะเกิดชุมชนเกิดพุทธบริษัทในฐานะที่เราเป็นหุ้นส่วนของพระพุทธศาสนาก็ขอให้ทุกรูปมีความภาคภูมิใจว่าเราได้ทำหน้าที่เป็นพุทธบุตรรูปพระพุทธเจ้าแล้วกระผมเชื่อมั่นว่าทุกรูปจะมีพลังมีกำลังใจในการขับเคลื่อนศีลธรรมเข้าสู่สถานศึกษาโดยช่วยกันนะครับช่วยกันทำหน้าที่รับผิดชอบหน้าที่เป็นที่ศรัทธาของชุมชนในละแวกวัดของเราเป็นที่ศรัทธาเป็นที่นับถือของครูบาอาจารย์ในสถานศึกษาเป็นที่น่าศรัทธาของเด็กนักเรียนและเป็นที่ชื่นชอบของท่านผู้ปกครอง ทำเถิดครับหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์คณะสงฆ์ไทย เรามีดีกันคนละอย่างกระผมเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นทีมเบื้องหลังของทุกรูปและจะมีวิธีการรูปแบบที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกรูปที่อยู่แนวหน้ามีกำลังใจทำหน้าที่อย่างภาคภูมิใจ ในที่สุดแล้วได้ชื่อว่าเราช่วยกันเป็นพลังในการสร้างคนสร้างชาติและสืบสานพระพุทธศาสนาก็ขอฝากงานสำคัญของพระพุทธศาสนาไว้กับเพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ